สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่สี่ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนาต่อสังคมไทยครับ สำหรับผังการเรียนรู้นั้น เราจะเรียนกันทั้งหมด สาม เรื่องด้วยกัน คือ หนึ่ง การฝึกฝนและพัฒนาตนเอง การพึ่งพาตนเอง และการมุ่งสู่อิสรภาพ สอง พระพุทธศาสนาเป็นศาสตร์แห่งการศึกษาที่เน้นความสัมพันธ์ของเหตุปัจจัยกับวิธีการแก้ปัญหา สุดท้าย พระพุทธศาสนาฝึกตนไม่ให้ประมาท มุ่งประโยชน์และสันติภาพแก่บุคคล สังคม และโลกครับ ซึ่งจุดประสงค์การเรียนรู้นั้นในข้อแรก สามารถรู้และเข้าใจประวัติความสำคัญ ศาสดา หลักธรรมของพระพุทธศาสนา หรือศาสนาที่ตนนับถือ หลักศรัทธาและหลักปฏิบัติตามหลักธรรม เพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข สอง สามารถวิเคราะห์พระพุทธศาสนาว่าเป็นศาสตร์แห่งการศึกษา ซึ่งเน้นถึงความสัมพันธ์ของเหตุปัจจัยกับวิธีการแก้ปัญหา หรือแนวคิดของศาสนาที่ตนเองนับถือตามที่กำหนด สาม วิเคราะห์พระพุทธศาสนาในการฝึกตนไม่ให้ประมาท มุ่งประโยชน์และสันติภาพของบุคคล สังคม และโลก หรือตามแนวคิดของศาสนาที่ตนเองนับถือได้ครับ เริ่มที่หัวข้อแรกเรื่อง การฝึกฝนและการพัฒนาตนเอง การพึ่งพาตนเอง และการมุ่งสู่อิสรภาพครับ สำหรับหัวข้อย่อยแรกเรื่อง พระพุทธศาสนาท่ามกลางความเชื่อตามหลักของศาสนาพราหมณ์ พระพุทธศาสนาเกิดขึ้นท่ามกลางความเชื่อตามหลักของศาสนาพราหมณ์ ที่เชื่อว่าพระพรหมเป็นผู้ที่สร้างโลกและบันดาลทุกสิ่ง มนุษย์จึงต้องบวงสรวงและอ้อนวอนเทพเจ้าด้วยพิธีกรรมและบูชายัญเพื่อให้เทพเจ้าโปรดปรานและจะบันดาลทุกสิ่งให้ นอกจากนั้นในคัมภีร์พระเวทยังได้กล่าวถึงวรรณะทั้งสี่ที่สร้างโดยพระเจ้า เมื่อเกิดมาอยู่ในวรรณะใดก็ต้องอยู่ในวรรณะนั้นตลอดชาติ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นความเชื่อที่ถูกครอบงำโดยพระเจ้าทั้งสิ้น หัวข้อถัดมา พระพุทธเจ้าทรงประกาศอิสรภาพของมนุษย์ การประกาศอิสรภาพของมนุษย์เกิดขึ้นพร้อมกับการประสูติของพระพุทธเจ้า จากเหตุการณ์ที่พระองค์ได้เสด็จย่างพระบาทเจ็ดก้าว พร้อมส่งเปล่งเสียงว่า เราเป็นผู้เลิศแห่งโลก เราเป็นผู้ประเสริฐแห่งโลก และเราคือผู้เป็นใหญ่แห่งโลก หลักการที่พระพุทธเจ้าได้แสดงออกมานั้น เป็นการบอกถึงว่ามนุษย์เรามีศักยภาพมากพอที่จะพัฒนาตนเองได้ ไม่ต้องพึ่งพาการดลบันดาลของพระเจ้า เพราะนั่นเป็นเพียงปัจจัยภายนอก ดังที่พระพุทธเจ้าแม้เป็นเพียงมนุษย์ แต่เมื่อได้พัฒนาตนแล้ว แม้แต่เทพเจ้าทั้งปวงก็ยังน้อมนมัสการ หัวข้อที่สองนะครับ พระพุทธศาสนาเป็นศาสตร์แห่งการศึกษา จึงเน้นความสัมพันธ์ของเหตุปัจจัยกับวิธีการแก้ปัญหา เริ่มต้นที่หัวข้อแรกคือ พระพุทธศาสนาเป็นศาสตร์แห่งการศึกษา ซึ่งความหมายของการศึกษาสามารถแบ่งได้ออกเป็นสองประเภท ประเภทแรกเป็นความหมายทางโลก ประเภทที่สองคือความหมายทางธรรม ซึ่งความหมายทางโลกก็คือการฝึกฝนตนเองให้มีความรู้ ความสามารถที่จะสามารถพัฒนาและต่อยอดได้ ส่วนความหมายทางธรรม คือการเห็นแจ้ง รู้จริงด้วยตนเอง ซึ่งจุดเริ่มต้นของการศึกษา เนื่องจากมนุษย์เป็นสัตว์ที่มีความอ่อนแอมาตั้งแต่กำเนิด หากปล่อยไว้ตามยถากรรม ก็จะไม่สามารถดูแลหรือพัฒนาตนเองได้ เมื่อมนุษย์ได้รับการศึกษา มีการฝึกฝนอบรมตนมาเป็นอย่างดี มนุษย์ก็จะเป็นสัตว์ที่ประเสริฐกว่าสัตว์ทั้งปวงนั่นเองครับ สาม ศักยภาพของมนุษย์ที่เอื้ออำนวยต่อการศึกษา ตามหลักพระพุทธศาสนา มนุษย์ทุกคนล้วนแล้วแต่มีศักยภาพที่จะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้า แต่ก่อนที่จะไปถึงขั้นนั้นได้ จะต้องผ่านกระบวนการศึกษาเสียก่อน จึงมีศัพท์ที่เรียกมนุษย์ในช่วงระหว่างการศึกษา หรือคุณสมบัติที่จะศึกษานั้นว่า ปุริสธรรม คือผู้ควรแก่การฝึก หรือเวไนยสัตว์ คือผู้ที่พึงฝึกได้ สี่ หลักการศึกษาในพระพุทธศาสนา หลักการศึกษาในพระพุทธศาสนาเรียกว่าไตรสิกขา ซึ่งประกอบไปด้วย ศีลสิกขา เป็นการศึกษาในเรื่องของศีล คือการอบรมกาย วาจา โดยปฏิบัติตามหลักศีลห้าและศีลแปด เป็นของคฤหัสถ์ ศีลสิบสำหรับสามเณร และศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดสำหรับพระภิกษุ สอง จิตตสิกขา เป็นการศึกษาเพื่อพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น ทั้งนี้รวมถึงอารมณ์ด้วยนะครับ และ สาม ปัญญาสิกขา เป็นการฝึกฝนอบรมทางปัญญาอย่างสูง ทำให้เกิดปัญญา การรู้แจ้ง และการเข้าใจในสัจธรรมครับ สำหรับผู้ที่ได้รับการศึกษาตามหลักไตรสิกขาอย่างสมบูรณ์จะเรียกว่าบัณฑิต พระอรหันต์หรือภาวิตบุคคล คือบุคคลที่พัฒนาแล้วสมบูรณ์ครบทั้งสี่ด้านคือ หนึ่ง ภาวิตกาย คือการรู้จักใช้ประสาทสัมผัสทั้งตา หู จมูก ลิ้น กายอย่างมีสติ รู้เท่าทัน หรือแม้กระทั่งเข้าถึงประโยชน์ให้ได้อย่างสูงสุด สอง ภาวิตศีล คือเกี่ยวข้องกับความประพฤติ การกระทำ การปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างในเชิงบวกทุกกรณี สาม ภาวิตจิต คือความสุขอันเกิดจากภายในจิตใจ ความสงบสุขที่มาจากการกระทำอันเกิดคุณงามความดีต่างๆ เช่น การเสียสละ การช่วยเหลือ การอ่อนน้อมถ่อมตน หรือแม้กระทั่งการกตัญญู เป็นต้น สี่ ภาวิตปัญญา คือความสามารถในการคิดวิเคราะห์ การตัดสินใจ และความสามารถในการครองตนได้อย่างเหมาะสม รู้เท่าทันบนโลกในพื้นฐานของความเป็นจริง สองจุดสอง พระพุทธศาสนาเน้นความสัมพันธ์ของเหตุปัจจัยกับวิธีการแก้ปัญหา ก่อนอื่นเรามาทราบกันก่อนนะครับว่าเหตุปัจจัยนั้นคืออะไร เหตุคือสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญทำให้เกิดปัจจัย สำหรับปัจจัยคือองค์ประกอบหรือเงื่อนไขที่ทำให้เหตุมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น หากผมสมมุติให้ลูกฟุตบอลนั้นคือเหตุ องค์ประกอบรอบด้านไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอล สนามฟุตบอล กองเชียร์ หรือแม้กระทั่งคณะกรรมการ ล้วนแล้วแต่เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ลูกฟุตบอลนั้นมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เนื่องจากว่าหากมีฟุตบอล ก็ต้องมีคนเล่น เมื่อมีคนเล่น ก็ต้องมีสนามให้เล่น และเมื่อมีสนามให้เล่น ก็จะต้องมีกองเชียร์ และเมื่อมีกองเชียร์ ก็ต้องมีคณะกรรมการครับ สอง การประยุกต์ใช้หลักเหตุปัจจัย สัมพันธ์กับการแก้ปัญหา จากการที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบความจริงว่าในโลกนี้ล้วนแล้วแต่อยู่อาศัยซึ่งกันและกัน ทั้งหมดนั้นเมื่อสังคมใดมีสิ่งมีชีวิตย่อมเกิดปัญหาไม่ว่าจะมาจากคนหรือว่าสัตว์ มีเพียงหลักการเดียวที่จะยับยั้งหรือยุติต้นเหตุของปัญหาที่แท้จริงได้ นั่นคืออริยสัจสี่ ซึ่งประกอบไปด้วยทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค ทุกข์คือปัญหา ต้องรู้ให้ได้ว่าปัญหานั้นคืออะไร สมุทัยคือสาเหตุ ต้องรู้ให้ได้ว่าปัญหานั้นมีสาเหตุมาจากอะไร นิโรธคือภาวะการปลอดปัญหา ต้องคิดวิธีการแก้ปัญหาเองให้ได้ และสุดท้ายคือมรรค คือวิธีการ คือการต้องลงมือปฏิบัติในการแก้ปัญหาโดยใช้สติปัญญา หัวข้อที่สาม พระพุทธศาสนาฝึกตนไม่ให้ประมาท มุ่งประโยชน์และสันติภาพแก่บุคคล สังคม และโลก ในหัวข้อแรก การฝึกตนไม่ให้ประมาทตามหลักพระพุทธศาสนา ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจความหมายของคำว่าไม่ประมาทก่อนนะครับ ซึ่งความไม่ประมาทคือการมีสติ ความรู้ตัว ความที่มีใจไม่เลื่อนลอย มีสติจดจ่อต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งความไม่ประมาทคือหัวใจหลักของพระพุทธศาสนา หัวใจของความไม่ประมาทสามารถนำไปสู่นิพพานได้ ดังนั้นผู้ที่จะนิพพานถือได้ว่าเป็นคนที่ไม่ประมาท ดังพุทธพจน์ตัวอย่างเช่น ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลาย ย่อมมีความเสื่อมสิ้นเป็นของธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม นี่คือปัจฉิมวาจาก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพานครับ สาม การฝึกตนไม่ให้ประมาท วิธีการฝึกตนไม่ให้ประมาทตามหลักทางพระพุทธศาสนามีอยู่หลายหลักธรรมนะครับ ในที่นี้ก็จะยกเพียงวิธีการฝึกความไม่ประมาทไว้เป็นแนวทางตามลำดับจากง่ายไปหายากดังต่อไปนี้ หนึ่ง การเตือนตนเองไม่ให้ประมาทด้วยพระพุทธพจน์ที่ว่า ความไม่ประมาทเป็นทางแห่งความไม่ตาย ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย คนไม่ประมาทไม่มีวันตาย คนประมาทไม่ต่างอะไรกับผู้ที่ตายแล้ว สอง ฝึกตนไม่ให้ประมาทตามแนวอภิณหปัจจเวก คือข้อที่ควรพิจารณาอยู่เสมอ มีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง เรามีความแก่เป็นของธรรมดา ไม่มีใครล่วงพ้นจากความแก่ไปได้ สอง เรามีความเจ็บป่วยเป็นของธรรมดา ไม่มีใครล่วงพ้นจากความเจ็บป่วยไปได้ สาม เราต้องพลัดพรากจากของที่เรารัก สี่ เรามีกรรมเป็นของตน เราทำกรรมสิ่งใดไว้ ดีหรือชั่วก็ตาม เราต้องเป็นทายาทของกรรมนั้นครับ สาม การฝึกตนไม่ให้ประมาทในสี่สถาน คือสิ่งที่ควรเตือนตนเองอยู่เสมอสี่ข้อประกอบไปด้วย หนึ่ง การเตือนตนว่าจิตของเราจะต้องไม่ติดใจในสิ่งที่ชวนให้ติดใจ สอง เตือนตนว่าจิตของเราจะต้องไม่ขัดเคืองใจในสิ่งที่ชวนให้ขัดเคืองใจ สาม เตือนตนว่าจิตของเราจะต้องไม่หลงไหลในสิ่งที่ชวนให้หลงไหล และสี่ เตือนตนว่าจิตของเราจะต้องไม่มัวเมาในสิ่งที่ชวนให้มัวเมา ต่อมาในข้อสุดท้ายนะครับ คือการฝึกตนไม่ให้ประมาทอย่างสูงสุดตามหลักสติปัฏฐานสี่มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง กายานุสติปัสสนา คือการตั้งจิตกำหนดพิจารณา สอง เวทนานุสติปัสสนา คือการตั้งสติกำหนดเวทนา สาม จิตตานุสติปัสสนา คือการตั้งสติกำหนดพิจารณาจิตนั่นเอง และสุดท้าย ธรรมานุสติปัสสนา คือการตั้งสติปฏิบัติตามแนวมรรคมีองค์แปดนั่นเอง สามจุดสอง พระพุทธศาสนามุ่งประโยชน์และสันติภาพแก่บุคคล สังคม และโลก พระพุทธเจ้าทรงสถาปนาพระพุทธศาสนาขึ้นมา ก็เพราะทรงมีพระประสงค์ที่จะช่วยให้โลกของเราอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ดังนั้นหลักธรรมคำสอนและวิธีการของพระองค์นั้นล้วนแล้วต้องการตอบสนองให้ถึงเป้าประสงค์ หลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่มุ่งประโยชน์แก่บุคคลและสังคมนั้น จะปรากฏดังพุทธพจน์ของเป้าหมายการเสด็จอุบัติของพระพุทธเจ้าดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้เป็นเอกเมื่อเกิดขึ้นในโลกเพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย บุคคลผู้เป็นเอกคือ พระตถาคต พระอรหันต์ สัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลผู้เป็นเอกนี้แล เมื่อเกิดขึ้นในโลก ย่อมเกิดขึ้นเพื่อเกื้อกูลแก่คนหมู่มาก เพื่อสุขแก่คนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูลทั้งสุขของเทวดาและมวลมนุษย์ เรามาสรุปสาระสำคัญกันนะครับ ในข้อแรก พระพุทธเจ้าทรงเป็นแบบอย่างในการฝึกฝน การพัฒนา และพึ่งพาตนเอง โดยไม่จำเป็นต้องหวังพึ่งเทพเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คอยช่วยดลบันดาล ซึ่งมนุษย์มีศักยภาพมากเพียงพอที่จะฝึกฝนตนเองให้เป็นที่เคารพของเหล่าเทวดา แต่นั่นก็ต้องมาจากการฝึกฝนอบรมตนที่เข้มงวดด้วย สอง ความไม่ประมาทคือความมีสติ วิธีความฝึกความไม่ประมาทตามแนวทางพระพุทธศาสนาคือการปฏิบัติตามสติปัฏฐานสี่นั่นเอง สาม พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่มุ่งหวังความสุขความเจริญแก่มวลมนุษย์อย่างแท้จริง เพื่อต้องการช่วยให้มนุษย์และชาวโลกอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สาม พบกันในครั้งถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ